เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับโอ้ยแม่จะได้อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ Minecraft Plus นะครับ Minecraft บวกนั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ มาแบบโง่ๆนะครับโล่งๆผมก็มึนๆนะครับ แต่ว่ามีคนใจดีครับคนนี้เลยนะฮะคนนี้เลยมันอยู่ดีเขาก็แบบแจกของอ่ะ มาแจกอาหารให้ผมครับผมกำลังไปตีแบบว่าสลามโง่ๆอยู่นะฮะ เขาพาผมไป เขาให้เอาของผมกินนะยังไม่พอนะตอนนี้ พาผมมารับของนะผมยังโง่ๆอยู่นะมาแบบมึนๆอ่ะเดี๋ยวบอกให้ตามมาอยู่ไหนละอยู่นี่ โอเค ฮะ นะครับ ผมไม่รู้เขาคือใครนะแต่คนดีมากเลยครับ ขายไอเทมต้นๆนะครับ ไหนครับเดี๋ยวผมขอลองก่อน แล้วตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่ล่ะดูไง มารับ quest อ๋อ quest 1นะครับโอเคละ อ้าว quest 1นะครับขอรับงานนี้ เดี๋ยว นะครับดู quest โอเคครับ โอเคครับรับแล้วครับ auto save ด้วยนะฮะ มังโง่เลยครับตอนนี้มีเสียงเพลงก็ออกข้างในคืนเนี้ยโอเค เดี๋ยวเนี่ยนายวิ่งอย่างนี้เราก็ตามไม่ทันดิเดี๋ยวครับเราต้องตีดูดาบด้วยครับ แสงยานุภาพนะครับเรายังโง่ๆเลยครับสกินไม่มีเลยนะครับ เย้สวัสดีครับนาย คืออะไรครับไรเดอร์ HD นี่คืออะไรครับอ่านว่าอะไรครับไรเดอร์ HD โอ้ยยาให้ยาด้วย โอ้ยขอบคุณครับ นี่ครับพวกดาบพวกชุดพวกอะไรเวทที่มันล้อมๆตัวผมนี่มันคือของแจกเนี่ยฟรีอีกแล้วเนี่ย ผมนี่เงิบเลย มันบอกให้กำจัดสลาม quest มันบอกว่าให้กำจัดสลาม32ตัว ทำไม เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อกินยาเพิ่มเลือดเหรอ เพิ่มยาไง ไอ้สลามมันตีผมอะ โอ้โหเหลือ2ปานตายกินน้ำสลามได้ไหมกินแม่งเลยไม่ใช่ จะตายแล้ว เดี๋ยวก่อน มันเพิ่มเลือดไหมเนี่ย เพิ่มเถอะตายแล้ว เดี๋ยว ฟาร์มเวลทำ quest เลย บอกให้ดีจะตาย <laughs> จะตายแล้วอ่ะ กินยาได้ไหมขวดแก้วกินยังไงครับ ทำไมเปราะบางเหลือเกินอ่อนแอจนเกินจะเข้าใจครับ ผมนี่งงเลยครับ เอ้าเฮ้ยตกใจแล้วก็มันเปิดผมแล้ว ขอนะ เจ้าสลาม ดิ ผมต้อง อาศัยระยะครับต้องทำระยะ ไม่ให้เขามา คิวคิวคิว คิว คิวอีก คิวคิว อย่างโหดตอนนี้ครับจังหวะนี้ สามที่ตายครับ อ๋อง อ๋อโอ้โห หนึ่งอ๋องอ๋อโอ้อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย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 วิญญาณวิญญาณวิญญาณอะไร ไม่ใช่แล้วมั้งอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วมั้งเฮ้ยสลามก็ น่าสงสารนะครับเราไม่น่าทำร้ายเขาเลย เมื่อบอกลืมบอกแล้วเกมนี้นะครับเป็นเกม Minecraft ที่ออกแนว MMORPG นะครับเกมเก็บเวลนั่นเองครับซึ่งบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากนะครับฟิน ฟินสุดๆนะครับจังหวะนี้นะครับไม่มีอะไรฟินเท่านี้มาก่อน นาย ว่าไงครับ ว่าไงครับ โอ้ยใจดีแจก อีกแล้วเอาเฟรมเนี่ยตกเฉยผมนี่เงิบเลย เอ้ยทำไมนายเป็นคนดีอย่างนี้เนี่ยแจกน้ำสลาม นะฮะเอาไว้ขาย ในสปาโอเค โอเคแตงนะ โอ้โหทำไมมัน เฮ้ย เดี๋ยว ผมนี่เงิบเลย เดี๋ยวโดนแล้วกูกลับมาได้ไงเนี่ย กูตายใช่ไหมตอบ โอ้ผมตายครับ ผมตาย เดี๋ยว ทำไมยาผมไม่มีเลย เอายาจากไหนครับ ผงวิเศษ แล้วขายอาวุธไม่ใช่แล้ว ทำ quest ระดับ2เราเพิ่งเป็นเด็กกากไก่นะฮะตอนนี้เรามาแค่เหมือน ผมจะขอมานี่แค่ test เฉยๆนะครับยังไม่มาเล่นจริงจังนะครับอันนี้แค่ชมๆผ่านๆนะครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไปเนี่ยเราจัดเต็มแน่นอนนะครับรับซื้อนะครับรับซื้อ item ใช้แล้วนะครับรับ quest เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราตายอ่ะ item ทั่วไปนะครับ เราอยากได้ยานะครับ หาซื้อที่ไหนนะครับ พอรู้สึกเหมือนเพลงมันตีกันนะครับ ผมนี่เงิบเลย ผมกดตั้งค่าแล้วกันนะฮะ อย่างนี้มันต้อง ปิดแม่งเลย ปิดแม่งเลย นักเลงพอ แจกของฟรี เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้วครับ สวัสดีนาย เราจะตุ๋ยนาย ไม่ใช่ละ เดี๋ยวครับ เราอยากได้ยาทำไงดี ไม่ เราอยากได้ยา เราตายแต่เราอยากได้ยานาย นายไปไหนก็ไม่รู้ครับ คงนึกว่าผมออกจากเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้ยบังไม่เยอะ มียาไหมน่ะ ไม่มียาเหรอ ชั้นบนมีอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ โอมาเฮาเจียวกราวอย่างนี้มัน ตอนนี้ยังไม่มีมอดนะครับ ไม่รู้ว่าลงมอดได้หรือเปล่านะครับ มอดแสงนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นนะครับ 1.6.4 นะครับ มันซึ่งแบบว่า เอาแนวโง่ๆนิดนึง ทำไม frame rate มันตกๆนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ อยู่ดีก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมีการ lag นะครับ โอ้นี่ครับร้านขายยา อาจเป็นเพราะ โปรแกรมอัดก็เป็นได้นะครับ ยาครับ โอ้โห ตอนนี้มีอยู่5บาท 4 ขวด คิวระดับ1อะไรอ่ะ แบบฉุกเฉิน เอางี้แล้วกัน เราอยากได้อันเนี้ย เอาซื้อไม่ได้บ่ ทำไมเราซื้อไม่ได้ครับ เราไม่เข้าใจ ขายได้ไหม ขายก็ขายบ่ได้กะ ซื้อไม่ได้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้แค่มา sample ของรับเกมนี้นะครับ นี่ครับ นี่ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมมาเล่นก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะฮะ สำหรับผมก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมาเล่นอะไรนะครับ ในวันนี้ก็มาลองแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ดูดาบ ดูดาบด้วย ยังรอ บ๊ายบายจ้า